อ๊บอ๊บ โดดครับโดดครับ
โอ้กับสองจิตสองใจ
ฝูงใหญ่อีกแล้วมาเป็นฝูงเป็นฝูง ดงเดงดงเดงครับ เอาแล้ว
แดงอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
แดงใจวายเลย
สั่นแล้วสั่นแล้ว
เซลลี่เคียงหมูครับ
ป้อมวง
สามสิบกิโลสองคน
เชื่อไหมต้องไปเลย สามเรื่อง
โอ้ ดึงดังดึงดัง เต็มยอเต็มยอ <laughs> เอาได้ดีแต่มีผมไหลวดอ่ะ
มาจากกยานมาได้ยี่สิบโลไป
<laughs>
เสียใจมั้ย
ยามทำค่อยว่ากันเอาใหม่
ลองไปเฮ็ดเบิ่งก่อนแต่
ตักตักหลายๆไว้ก่อน
แอน
รอบหน้าค่อยว่ากันไหม
กันไหม
จะไม่ได้ให้นะว่าขาดโรงเรียนฟรีหรือมืออื่นน่ะ เฮ็ดป่า
เงียบเงียบเงียบแต่เอา มา เลยปากมันเลย
ดงเดงดงเดงอยู่
เงียบตุ้ยหมดเลย
รอดสินอยู่
แต่ไม่ใช่ มาตีมาของสาม
จากจาก งูน้อยๆก็คือรอดไปแล้วครับ งูก็รอดง่ายๆทำเป็นครึ่ง จากสุบาทแล้วครับ โอ้โอ้โอ้อีกแล้วอีกแล้วจักจักอีกแล้ว
ต้องมีย่างตัดนี่เลย เลยตัดตรงนี้เลยตรงนี้
<laughs> ตัวน้อยๆ ปลายังที่ไหนฮะ
นี่แต่ละ ค่อยค่อยสาวละตรงนี้แต่ โอ้โอ้ อะไรวะอะไรวะ โอ้ ตัวเหรอ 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 อย่างเงี้ยมัน
จากจากทุกบาทแล้วครับ ปลานิลน้อยปลานิลน้อยเพลินยกเพลินเพลินจับเพลินเพลิน โอ้โอ้ รอดเบิด
แต่ละมือแต่ละมือ
ไม่ได้จับเลยมาเศร้าเนี่ยมานั่งกับพ่อหมาพวงเงี้ยวอะไร
ปุ๊บ ปุ๊บ
น้ำคน
โดดครับโดดครับ
กับบ่น้ำ
โอ้กับสองจิตสองใจจังว่า
ฝูงใหญ่อีกแล้วมาเป็นฝูงเป็นฝูง
ว่า
สายเวท
หลังตรงเนี้ยมัน
คิดอยู่ ไปคิดว่าใช่ไหม
เขาไม่ได้ตัด มา อ่ะบ่ได้มาเลิกเกี่ยวกับไม่ได้ลง
เด้งดงเด้งครับ ปลายัง ปลายัง
ปลานิน
เอาแล้ว
แดงอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
แดงใจวายเลย
แล้ว
เซนลี่เคียงหมูครับ
ป้อมวงอ่ะ
ปลานิลแล้วครับ
ตายเลยอะไร
อะไรวะ
นิลใหญ่แล้วครับ
ที่นี่มันอะไรที่เนี่ย
ตบอืม ตบอืม <laughs> ทีละฝูงทีละฝูง
สบายจูบปวดหัว ได้ยี่ห้าโล
อืม โอ้ได้เพิ่ม <laughs> ช่วงบ่ายยกย้อชั่วโมงเดียว
เออเอา
ชั่วโมงเดียวได้เนี่ยได้ปลาเพิ่ม ตอนบ่ายก็ได้ ยี่สิบเอ็ดกิโลครับ ช่วงบ่ายหาแรงนี่ก็สี่โมงกับสี่โมงครึ่งไปจากโล ช่วง บ่ายหลังกินข้าว หดแรงได้เพิ่มอีกหกโลครับ ตาจรัดได้หลายอยู่ ส่วนมากก็เป็นปลานิลน้อยแล้วครับ นิลน้อยเป็น เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวปลาทอด เป็นเสบียงไว้นะครับ ช่วงนี้แล้งก็ต้องหาเสบียงไว้ก่อนแล้วครับ ได้หลายทุกคนมันหมันทุกคนแล้วครับ นี่ได้เพิ่ม
นางเอกได้หลายกว่าเขาเด้อ
โอ้ได้หลายด้วย ได้ สี่โลอยู่นั่นนั่นก็ได้ สั่ง ปลา ตาจรัดนะครับ ย้ายบางอ่อนเต็มถังเลย สามสิบกิโลสองคน
สิบโล
หลายครับได้หลายมือเนี่ย เด็ดยอก็ทยอยขึ้นมาแล้วครับสี่โมงกว่าละสี่โมงครึ่งสี่โมงแรงละ เริ่มทยอยขึ้นมา
น้ำไหล
อยู่บัดที่นี่สิบหกโล
<laughs> ถึงแล้วแต่ <laughs> ถึงสิบหกโลแล้วแต่
เออถึงถึง
มา <laughs> อ้าวเจ๊งลี่ขึ้นได้หลายได้รอบนี้
เพราะว่าอยากได้พอยี่สิบโลน่ะ
โอ้ตมงามต้นตัว
ได้หลายแค่ไหน
อืมตัว
ว่าปลาลีตรงไหนเนาะแมวเนาะ
อืมตัวงามตัวนี้
เช็ดไรนี่นะ
อืม
ลุงไปเว้นเว้นกับ
ของ โยก็ได้หลาย
หรือรอบเว้นเนี่ยจ้ะ
ได้รอบเลี้ยงไป
รอบรอบซาได้จากโล
รอบเศร้าได้ทับนี่ป่ะ
อ๋อรอบซาได้หน่อยกว่าแม่อีก
เออ
น้อยกว่าแม่ได้
เออ
ป้าที่มาขาดแปดโลหรอกป้า
ชั่วโมงเดียวนึงเนาะยกยอชั่วโมงเดียวนึงเนาะ
แม่บางอ่อนกับแม่จวบ
ไอ้แมวก็ได้หลายครับช่วงบ่ายได้ยี่สิบเอ็ดโลนี่ได้อีกเจ็ดโล
พี่เหนือก็ได้หลาย
เพิ่มกันได้หลายครับ เส้นแมว โอ้ไอ้เนี่ยก็ได้หลายถ้าเกินโลให้ผมบอก <laughs> นี่
โลนึงบาทเจ้าเถอะ
อย่างนี้ยูโรแล้วเว้ย โอ้ยเนี่ยได้อยู่ดอกสามโล เดี๋ยวสั่งเบิ้งให้ เส้นทองหมานพวกเขาอะ โอ้เส้นทองหมานพวกเขา
สามโลได้บ่
ฮะ
สามโลได้บ่
สามโลถ้าเกินสามโลได้
มาละตามคนแพ้
เสียเส้นหน้ามาเลยอยู่น้ำป้าไม่ไปอ่ะ
นี่ก็ ได้หลายครับ
ถอนถอนถัง
เซนลี่เสียงู
พ่อกับแม่ก็ได้หลายแล้วเนาะ
สามคนเกือบเต็มถัง
สามสิบสี่สิบกิโลอยู่ โอ้ยจะนางคนเดียวนางก็ยังบ่ขาด
สาม ได้ยี่สิบกิโลคือเก้าอีก
แล้วเนี่ย
ได้ เกือบเต็มถังครับปลาไม่ได้หลายทุกคน
เอากลับมาไปแล้วทอดแรง
วันนี้ก็หมานอยู่ครับ ได้สุคนอยู่กูละยี่สิบสามสิบโลอยู่ มันก็ได้เกือบสี่สิบโลคนแล้วครับปลาถือดี หมาน เปลี่ยนหมายไม่เมื่อครับมาคนละฟัง หมายไม่ก็เป็นหมายที่ก็หลายรอบแล้วล่ะครับหมายเอาตัวตัวมันมา ก็พลาด บ่เสียเที่ยวมือหนึ่งครับ คลิปหน้ายกเลยเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมเมื่อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ